พ่อก่อนจะมาเป็นพ่อ พอทุกอย่าง พอมีลูก ลูกเปรียบเสมือนเป็นไม้เอกไปกดที่หัวคำว่าพอกลายมาเป็นพ่อจากพอไม่พอเสียแล้ว แม่ ก่อนจะมาเป็นแม่ แม่ มองยังไงก็สวย มองยังไงก็ดี มองยังไงก็งาม แต่พอมีลูก ลูกเปรียบเสมือนเป็นไม้เอกไปกดตรงหัวคำว่าแม่ เป็นแม่ พอมาเป็นแม่ พอมาเป็นพ่อ อะไรก็ไม่พอ อะไรก็ลูก อะไรก็เพื่อลูก ทุกข์ก็เพื่อลูก วันใดเห็นลูกอิ่ม ยิ้ม วันไหนแม่เห็นลูกสบายใจ ยิ้ม ลูกเอ้ย ลองคิดดูนะลูกเชียร์ จะมีใครบ้างไหมล่ะลูก ที่เขาจะรักเราห่วงเราจริงเหมือนกับพ่อกับแม่ ลองมองหน้าพ่อสิลูก หล่อไหมเล่า ดีไหมเล่า จะไปหาใครใจดีเหมือนพ่อคนนี้มีไหม จะไปหาใครที่มีอุเบกขาวางเฉยเหมือนพ่อเรามีไหม จะมีใครที่จะมีความพอใจรักใคร่เราเหมือนพ่อคนนี้มีไหมแล้วลูก มีแค่คนเดียวนี่แหละลูก ที่ยอมสละเพื่อลูก คำว่าช้างเท้าหน้า เสาหลัก เซไม่ได้ ตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เซ ยังไม่สุด เพราะมีเมียและลูกเป็นกำลังใจ เชียร์จำคำของอาจารย์ไว้นะลูกนะ พ่อจะอยู่กับเราไปอีกนาน ถ้าเราไม่ทำให้ท่านต้องเจ็บช้ำระกำใจ อย่าฆ่าพ่อทางอ้อม ด้วยคำพูดนะลูก อย่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ทางอ้อมด้วยการกระทำไม่ดีให้พ่อแม่ต้องช้ำใจ เคยได้ดูข่าวไหมล่ะลูก ลูกพูดแทงใจพ่อแม่ พูดไม่ดีกับพ่อ พูดไม่ดีกับแม่ พ่อแม่พอโดนลูกดุลูกบ่นน้อยใจกินยาตายผูกคอตายก็เพราะคำพูดลูก มีนะลูก เชียร์ก็เหมือนกันนะลูก จะพูดอะไรคิดให้ดี อย่าพูดอะไรที่ไปเสียดสีจิตใจพ่อกับแม่ ต้องให้ต้องเจ็บช้ำระกำใจไม่เอานะลูก มองหน้าแม่สิลูก เคยโดนแม่ดุบ้างไหมลูกเอาตรงๆบ่อยเนอะลูกเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดุแล้ว รู้ไหมทำไมไม่ค่อยดุไม่ค่อยบ่น ก็เราปรับปรุงตัวเองแล้วไงลูก แม่เขาไม่พร่ำเพรื่อหรอกลูก ไอ้ที่แต่ก่อนเขาบ่นเราบ่อยๆเพราะอะไรแล้วก็เราผิดจริงใช่ไหม ถ้าเขาถ้าเราไม่ผิดเขาจะบ่นเราไหมแล้วลูก ไอ้ที่เขาบ่นก็ด้วยความรักนั่นแหละลูก เคยโดนแม่ตีไหมแล้วลูก เดี๋ยวนี้ยังตีไหมไม่ตีแล้วล่ะ แต่ก่อนเป็นเด็กดื้อพูดอะไรก็ไม่ฟัง แม่ก็ต้องตีบ้าง ถ้าไม่ตีซะลูกก็จะไม่จำรอยไม้เรียวจะไม่นึกถึงโทษที่เคยทำผิด ดีนะไม่เลียวแม่เนี่ย พอหวดฟับเดียวมันจำไปตลอดชีวิตจริงไหมลูก จริงเนาะลูกเนาะบัดนี้ยังจำได้เลยใช่ไหมลูก แล้วเราเลยไม่ทำผิดมาจนบัดนี้ใช่ไหม พอจะทำผิดมานึกเห็นรอยไม้เรียวเลยไม่ทำ เคยโดนพ่อบ่นไหมล่ะ นิดหน่อยเนาะลูกเนาะ เคยโดนพ่อตีไหม ไม่เคย รู้ไหมทำไมพ่อเขาไม่ค่อยตีเรา เพราะพ่อไม่ค่อยมีเวลาเขาทำงาน กลัวลูกไม่รัก ใช่ไหมพี่ปีชา จะตีนิดนึงก็ไม่กล้า กลัว เพราะไม่ค่อยมีเวลา ทำงาน ลูกจะอยู่กับแม่ซะเป็นส่วนใหญ่ เขาจึงเปรียบพ่อเหมือนร่มโพไงลูก เคยไปวัดเนาะลูกเนาะเห็นต้นโพไหม ที่วัดหลวงปู่บุญนั่นน่ะ ต้นโพมันกิ่งใหญ่ แต่ใบมันไม่ค่อยหนาเหมือนร่มไทรหรอกลูก แม่เนี่ยเหมือนร่มไทรให้ร่มเงา พ่อกิ่งใหญ่ ถึงใบไม่หนาแต่ก็แผ่บารมีปกครองเราจริงไหมลูก เรายืนหยัดอยู่บ้านนี้ เพราะความดีของพ่อเพราะบารมีของพ่อปกแผ่เราจะไปไหนเราก็ไปได้ด้วยความสบายใจเพราะพ่อเราเป็นคนดีใช่ไหมลูก พ่อมีคุณธรรม ดังนั้น ขอให้เราจงรักษาความดีช่วยพ่อนะลูกนะ ดำรงวงตระกูลไว้ อย่าทำให้วงตระกูลเราเสื่อมเสียนะลูกนะ มีโอกาสทำตัวให้เหมาะสมกับทรัพย์สินมรดกเดี๋ยวพ่อจะยกให้ในอนาคต นะลูกนะ วันใด ถ้าวันหนึ่งพ่อกับแม่ล้มหายตายจากอย่าลืมลูก ส่งบุญให้ท่าน ทรัพย์สินท่านยกไปให้ใช้แต่ผลกำไรต้นทุนเก็บไว้ลูกนะลูกนะ รักไหมลูกพ่อเนี่ย รักมากไหม ห่วงไหมลูก ลองมองตาพ่อสิ สังเกตลึกๆไหมลูก ดวงตาพ่อเหมือนเบิกกว้างกว่าทุกวัน แววตาพ่อมันมองจ้องลูกอยู่อย่างนั้น แววตาพ่อปีชาทำไมเขามองลูกด้วยความรัก ทำไมเขาภูมิใจในตัวเราเหลือเกินล่ะลูกคิดไหม ลองมองตาท่านสิลูก ดูรอยยิ้มของพ่อสิลูก ทำไมพ่อยิ้มเก่งจังเลยวันเนี้ย พ่อเขาหมดทุกข์ลูก มองตาแม่สิลูก สังเกตลึกๆ ลูกจะเห็นน้ำตาของผู้หญิงคนนี้ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะลูก น้ำตาพ่อคลออยู่ด้านใน ตั้งแต่เมื่อเช้า โกนหัวให้ลูก โถพระคุณ ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชาย จะได้เป็นพ่อของพระ จะได้เป็นโยมของพระ ได้ปลงผมให้ลูกชายตัวเอง ได้อาบน้ำให้ลูก เห็นลูกมาขอขมา พ่อลืมโกรธไปแล้ว พี่ปีชา เคยตีลูกไหมเนี่ย ไม่เคยเนาะ เคยบ่นลูกบ้างไหม ไม่มี มีบ้าง แต่ก็เล็กน้อย นะ อาจารย์ขออนุญาตถามนะลูกเนาะ เคยโกหกพ่อบ้างไหม ไม่ค่อยนะลูก เชียร์ จำคำของอาจารย์นะลูก บัดนี้เชียร์สร้างกรรมที่ดี สุดยอดแล้วลูก อย่าโกหกพ่อบ่อย ไม่ดี ต่อไปภายหน้าเชียร์ต้องมีครอบครัวนะลูก จะทำอะไรให้นึกถึงวันหน้า เคยเถียงพ่อไหม มีบ้าง แต่อย่าเยอะนะลูก นึกถึงวันหน้า ถ้าเชียร์มีลูกอยากให้ลูกมานั่งเถียงเราไหม เนาะ เริ่มต้นด้วยตัวเองนะ เคยทำผิดกับพ่อกับแม่ไหม ปรบมือดังๆให้นาคหน่อยครับ ปรบมือดังๆให้นาคหน่อย เชียร์ สุดยอดแล้วลูก อย่าทำผิดกับพ่อกับแม่เป็นดีที่สุด อนาคตต่อไปภายหน้า จำคำของอาจารย์ไว้เลยนะลูก เชียร์จะต้องมีลูกที่ดี เชื่อฟังแน่นอน ลูกเอ้ย คำถามสุดท้ายจะไม่ถามแล้วลูก เคยทำอะไรให้ท่านต้องเสียใจบ้างไหม มีนะลูกเนาะ อ่ะ เป็นธรรมดาลูก อย่าโทษตัวเอง อดีตมันผ่านมาแล้วลูก มันแก้ไขไม่ได้ ตอนนั้นเราวัยรุ่นนี่ เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง วัยรุ่นทุกคนเคยทำผิดกับพ่อแม่ด้วยกันทั้งนั้นแหละเชียร์ อะละ ลืมมันไปเสีย ต้นคดปลายตรง ใช้ได้ลูก ไม่ใช่ต้นตรงและปลายคด บัดนี้ในอดีตเราอาจจะเคยคดกับพ่อ แต่วันนี้เชียร์ทำดีแล้วตรงแล้วลูก ตรงไปเรื่อยๆลูก รักษาดีเดิม เสริมดีใหม่ วันพรุ่งนี้จะบวชแล้วลูก ไมค์อยู่ในมือ อยากพูดอะไรกับแม่ให้มองหน้าแม่ อยากพูดอะไรกับพ่อให้มองหน้าพ่อ เอาพ่อก่อนก็แล้วกันลูกทีละคน อยากขอโทษท่านไหม อยากบอกรักท่านไหม พูดเลยลูกไม่ต้องอาย ไม่รู้จะพูดอะไรนะลูกเนาะ บอกรักท่านไหม อยากขอโทษไหม เอาเลยลูก
ขอโทษพ่อสิ่งที่ได้ทำที่มันไม่ดีครับ
อยากกราบพ่อไหมลูก อยากกอดพ่อไหมลูก อยากบอกรักท่านอีกสักคำไหมลูก บอกพ่อสิลูก
ผมรักพ่อครับขอโทษ
วางไมค์ลงลูก เข้าไปใกล้ๆพ่อ กอดเอวพ่อแน่นๆ ศีรษะซบไหล่พ่อไว้ เงยหน้าขึ้นมาลูก ศีรษะซบไหล่หัวใจพ่อไว้ กอดเอวพ่อแน่นๆ พี่ปีชา พี่ลองกอดลูกแน่นๆสักวันดูสิ ลูกที่พี่ให้กำเนิดเขามา บัดนี้เด็กคนนี้โตแล้วนะ ลูกอาจจะเคยทำผิดกับพี่ อย่าไปโกรธ อย่าไปเกลียดลูก อโหสิกรรมให้เขาสิ เชียร์เอ้ย ฟังเพลงนี้นะลูก เดี๋ยวค่อยเงยหน้าขึ้นมา อาจารย์ขออนุญาตร้องแทนพ่อ พ่อคือผู้ชายที่สู้เพื่อลูก เชียร์จำไว้นะลูก พ่อคนนี้ ปฏิญาณตนมาตลอดว่าจะขอสู้เพื่อลูกเพื่อเมีย จะหมดเงินหมดทองสักเท่าไหร่ พ่อคนนี้ลำบากแค่ไหนพ่อก็ทน เพื่อลูกและจะสู้เพื่อลูก รักนะลูก เหนื่อยแค่ไหนใจพ่อก็สู้ อยู่เพื่อลูกทุกลมหายใจ ร่างกายอ่อนแอ แต่ว่าใจยอมแพ้ไม่ได้ ชีวิตต้องมีหลักชัย เป้าหมายเพื่อลูกทุกคน ลูกก็รู้แม้ดูไม่ออก พ่ออยากบอกแต่ใจสับสน เมื่ ไหลเต็มหน้ามีน้ำตาแอบไหลปะปน ที่พ่อต่อสู้ดิ้นรน เพื่อลูกทุกคนสบาย พ่อทนลำบากเหนื่อยยากมามากมายแล้วชีวิตลูกเมียเพลิดแล้วเพราะพ่อดิ้นรนคนควาย ทรัพย์สินเงินทองมากมายกายกองที่พ่อหาได้ หากลูกไม่รู้จักใช้ เท่าไรก็คงไม่พอ เหนื่อยมากนักพ่ออยากพักบ้าง แต่ลูกยังไม่คิดสานต่อร่างกายก็ช้ำก็ต้องทำกลัวลูกไม่พอ วันใดถ้าไม่มีพ่อ แล้วลูกจะขอจากใคร ถ้าเชียร์นั้นยังรักพ่อ บวชให้พ่อวันนี้ พ่อได้เห็น ดีก็ไปบวชเป็นเนตร วันพ่อสิ้นใจ เอาละลูก เงยหน้าขึ้นมาลูก กราบที่ตักแม่สามครั้ง พี่สินวลบอกลูกชายนะว่าแม่อโหสิกรรมให้นะลูก ขอให้อายุมั่นขวัญยืน กอดแม่สักวันสิลูก มา นั่งให้ถนัดลูก ไม่ได้กอดแม่นานหรือยังแล้วลูก แม่ดีใจนะลูกนะ ขอบคุณนะลูก ที่เชียร์สละเวลาที่มีค่ามาบวชให้แม่ ผู้หญิงคนนี้ ยอมสละเรือนร่างให้ลูกได้อยู่ในเรือนครรภ์เก้าเดือน คลอดออกมาแม่ไม่เคยทิ้ง แม่อยู่เคียงข้างลูกเสมอ จะมีผู้หญิงคนไหนที่จะแกร่งเหมือนแม่คนนี้อีกแล้วลูก แม่คนนี้คือพระอรหันต์ แม่ไม่ได้ห่มจีวรนะลูก แต่ใจแม่เป็นพระ เชียร์เอ้ย บางครั้งแม่บ่นก็ไม่ได้เกลียดหรอกลูก แม่อาจจะจุกจิกจู้จี้ก็ด้วยความรัก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ แม่ยังมองเชียร์ว่าเป็นเด็กยังเล็กอยู่ในใจของแม่เสมอ ขอบคุณนะลูกที่ตั้งใจเรียน ขอบคุณนะลูกที่เป็นเด็กดี อาจจะมีดื้อบ้างก็เป็นธรรมดาของเด็กวัยรุ่น แม่ไม่ว่า จะมีใครไหมที่จะรักเราเหมือนแม่ ฟังเพลงนี้นะลูก อยากขอโทษแม่ในสิ่งที่เคยทำผิดในอดีตก็กระซิบข้างหูบอกแม่ซะนะลูกนะ อยากพูดอะไรกับแม่พูดไปเถอะลูกพรุ่งนี้จะบวชแล้ว สึกออกมาเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ใกล้แม่อีก จะมีใครเขารักเราเหมือนแม่ ยามลูกโดนรังแก แม่ดูแลห่วงใย แต่เล็กจนโต โอ้โอ้แม่มีแต่ให้ รักลูกดังดวงใจ จะมีใครคิดถึง พระคุณ ลูกหลักคนไหน ห่วงใยคุณแม่ น่า จะคิดถึงแก แม่ที่คอยเจือจุน ปกป้องห่วงใย ข้างกายไม่ให้วายวุ่น น่าจะคิดถึงคุณ ไออุ่นที่แม่ ให้มา อย่า รอให้จนสายเกินการอย่ารอจนถึงวันทัน ที่สลายเมื่อรายชีวา รักแม่วันนี้เถิดน้องพี่อย่าได้ชักช้า อย่าให้แม่เสียน้ำตาแม่ชราท่านกำลังรอ ทำดีสักหนเพื่อคนเป็นแม่ ต้องเทิดทูนดูแล แม่ของเราเถิดน้อง อย่าเมาสังคม หลงลงลืมแม่ลืมพ่อ วันนี้ทำดีเถิดน้อง อย่ารอให้แม่ สิ้น ลม เออเอาละลูกค่อยๆเช็ดน้ำตาต่อไปนี้ก็ ขอขมานะลูกนะ